แฮชแท็กสุนัขสายพันธุ์ที่ฉลาดที่สุดในโลก น่าจะเป็นพันธุ์นี้แหละพุดเดิ้ลเอง อ่ะโอเค พอยังชิตื่นไหมแล้ว <laughs> ไม่ตื่น
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Pet Lover by Jerhigh กับจันจิกิสโม และก็โชนี่ค่ะ วันนี้จันจิพาทุกคนมาเช็คอินที่ร้านกาแฟที่เก๋ดูการแต่งตัวของจันจิก่อน มันเท่ มันเก๋ มันกรุบ มันกรอบจริง ๆ เลยนะคะ เพราะว่าจันจิพาทุกคนมาที่นี่เลยค่ะ Hacking Coffee Roaster ค่ะ ที่นี่นะคะ เขาเป็น Coffee Space ค่ะ ซึ่งเป็น Pet Friendly ด้วยจันจินัดกับเจ้าของร้านไว้ข้างในแล้วค่ะ เดี๋ยวจันจิพาทุกคนไปทำความรู้จักเขากันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ เกซโมโม come on โอเคกิสโม ตอนนี้นะคะ ฝากโทนี่ไว้กับน้องพุงนำนมของเราค่ะ แล้วเราก็มาเจอกับพี่โนตแล้วค่ะ
ค่ะ
เจ้าของ Hacking Coffee Roaster นั่นเองค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นร้านกาแฟที่อยู่แถวลาดพร้าววังหินที่เก๋มาก
ขอบคุณค่ะ
ที่นี่เปิดมานานหรือยังคะ
ถ้าเป็นการ launch จริงๆอะค่ะ ยังไม่นาน แต่ว่าเราอะทำเบื้องหลังเป็นโรงคั่วให้กับร้านคาเฟ่มา
ไม่นาน
7 ปีแล้วใช่
โอ้7 ปีแล้ว แล้ววันนี้พาใครมาคะ
ค่ะ ใครคนนั้นคือ <laughs> คนนี้
คนนี้สิคะ
คนนี้
ไม่มีคนอื่นหรอกค่ะคนนี้พาใครมาเอ่ย
ค่ะ คนนี้ชื่อชิจังค่ะ
อะไรนะคะ
ชอช้างสระอิ ชิจัง
งังชิจัง
จัง
ที่นี่ตกแต่งเป็นแนวแบบว่า
อืม
สีดำอิฐเอยมีแบบว่าเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เอยทำไมเราถึงตกแต่งสไตล์นี้คะ
ค่ะ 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 จริงๆ มันเป็น character ของเราอยู่แล้ว แน่นอนแหละสีดำมันก็เป็นสีหลักของร้านเราอยู่แล้ว แล้วก็เราไม่ใช่สไตล์แบบเหมือนมินิมอลสวยๆ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย character เราเป็นแบบเน้นแข็งแรงใช่เน้นแข็งแรง
เท่ๆใช่ไหมคะ
แล้วก็
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือพี่ต้นเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของเราเป็น owner ด้วยกันพี่ต้นก็
ค่ะ
มีเขาเรียกว่าเขาประทับใจกับการที่ได้ไปแข่งขันที่ญี่ปุ่น
อืม
มันก็เลยมีทั้งแบบเฮ้ยแต่ว่าญี่ปุ่นแบบมินิมอลมันก็ไม่ใช่เรา ก็เลยมาจบตรงที่ character แบบ cyberpunk
อ๋อ cyberpunk
Cyberpunk การตกแต่งร้านต่างๆ ทุกอย่างเนี่ยคือภายใต้คอนเซปต์ cyberpunk
อ่า
แล้วก็มีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่น แต่ว่าไม่ใช่ญี่ปุ่นแบบมินิมอลเป็นญี่ปุ่นแบบเท่ๆ
มาดูตรงนี้ดีกว่าเครื่องทำกาแฟ
ใช่
อ่ะเดินมาค่ะเดินมาเลยค่ะ
เดินมาค่ะ
ระวังเหยียบโทนี่
<laughs> คนนี้นอนแล้วอะ ตัวแบรนด์นะคะ อันเนี้ยเครื่องชงเราแบรนด์คือ Seneso Seneso เป็นแบรนด์จากอเมริกา
คือดูสวยราคามันต้องแบบแฮ่แน่เลยอ่ะ
ก็ดุอยู่นะ
อยู่ที่กี่หลักคะอยากทราบ
<laughs> ก็1 2 3 4 5 6 7สำหรับเครื่องนี้นะ custom แล้วอ่ะ
พอกินกาแฟ7หลักอ๋อแล้วเครื่องบดกาแฟก็จะเป็นเหมือนเรียกว่าอะไรนะคะคุณจิ
โทนคุมโทนคุมโทน
อ๋อนี่
คุมโทนสีดำ
สีดำเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์อย่างงี้
เท่ป่ะเท่ป่ะเท
เท่่นี่สวยมากเลยนะคะเป็นแบรนด์ของเขาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะซึ่งตัวเนี้ยเรา custom มันก็จะมีแบบสามารถทำ character ของตัวเองได้อย่างร้านเราสีดำเราก็
อืม
custom สีดำอ่ะมีทองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมีชุดไม้หน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าสวยงาม สวยจริง
ที่สำคัญเราเป็น authorize นำเข้าด้วย
อืมแบบ ขายของ
authorize ในการขายของ
ขายเก็บขายทั้งเครื่องขายทั้งกาแฟอ่ะ
<laughs> ขายทุกอย่างค่ะ
ค่ะตรงบูธตรงนั้นด้วยใช่ไหมคะเรียกว่า
ไหนเอ่ย
โคบริวใช่ไหมคะตรงนั้น
อ๋อใช่ค่ะ ตรงนั้นนะคะมันจะเป็นหัว tap ที่เราจะทำ cold brew แล้วก็
ใช่
จะมีหัว tap แบบ น้ำเก๊กฮวยตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วย
อ๋อ ค่ะ นอกจากนี้ก็มีขนมด้วย
ใช่ค่ะ homemade จริงๆอ่ะคือแม่ทำมาจากที่บ้านแล้วก็ใช่แม่ทำอยู่บ้าน
อืมเอาเหรอ
<laughs> แล้วแม่ก็ packing มาแล้วก็มาส่งที่ร้าน home จริง
ถ้าใคร อยากจะรับไปขายก็มารับได้
อ่ะรับมาได้ทำทุกอย่าง
ขายทุกอย่างเลยโอเคนี่ก็ในส่วนของกาแฟ
<laughs> ขายทุกอย่างขายทุกอย่าง ค่ะ
ทำไมเราถึงตั้งใจจะทำให้เป็น pet friendly ค่ะให้สัตว์เลี้ยงได้เข้ามา
ก็จริงคิดว่า Pet Lover ทุกคนน่ะน่าจะ คิดเหมือนกันก็คือเวลาที่เราไปทำ activity ต่างๆ ที่เราชอบอ่ะเราก็แบบอยากเอาเขาไปด้วย
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะปัจจุบันเนี้ยก็เป็นเรื่องดีเพราะว่าหลายคาเฟ่ก็เปิดกว้างเรื่องนี้อ่าฮะแล้วในฐานะที่เราก็เป็น
ใช่
Pet Lover เราก็เลยคิดว่าเอ้ย เราก็ลองแบบทำเป็น Pet Friendly เต็มตัวเนาะให้เขามาแบบได้ทั้งเสพกาแฟดีๆ แล้วก็แบบ มีคนในครอบเนี่ยเป็นหนึ่งในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามาร่วม activity ด้วยได้ถ่ายรูปกันได้อะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือทุกคนที่พาสัตว์เลี้ยงมาคาเฟ่หรือว่าร้านกาแฟหรือร้านอาหารทุกคนรู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่ต้องเตรียมมาคือรถเข็นสายจูงหรือว่าที่โอบิต่างๆอะไรอย่างนี้ต้องนอกจากนี้มีกฎอะไรไหมคะถ้าเราจะพาสัตว์เลี้ยงมาเราจำกัดไหมคะว่าสัตว์เลี้ยงพามาได้แค่หมาแมวเท่านั้นหรือว่าพามาได้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะจริงๆแล้วเราไม่ได้จำกัดนะคะอยู่ที่การดูแลมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะว่าถ้าเกิดว่าเอาเขามาก็อย่างที่น้องบอกเนาะว่ามีรถเข็นมีสายจูงเรา control เขาได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
พามาหลายตัวพามาเยอะก็อาจจะ inbox มาบอกเราก่อนเราจะได้จัดที่ไว้ให้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่าก็คือบอกกล่าวหน่อยไม่ใช่มาบึ้มเลย10ตัว
ใช่ 10 ตัว
มาได้แต่จะตกใจนิด่นึง
ค่ะได้แต พี่จะช็อกนิดนึง
ค่ะ โอเคก็ welcome สัตว์เลี้ยงทุกชนิดทุกอย่างพูดถึงเจ้าชิจังบ้างดีกว่า
Welcome Welcome ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ เป็นพันธุ์พุดเดิ้ล
ใช่ค่ะ
เพศเมียใช่ไหมคะอายุเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ 3 ขวบ
3 ขวบ นิสัยเขาเป็นยังไงตะกี้แอบกระซิบมาว่าซนมากเหมือนแจ็ครัสเซล แต่ตอนนี้ดูหงิมดูหงอย
ซนมา กดูหงิม
เนี่ยเจอกิสโมแล้วไม่เอานะ
ไม่เอา
ขู่เลยนะ แบบแย่งอย่างนี้
ก็คือเป็นแบบทอมทอม <laughs> tomboy
เป็นสุนัขยังไงบ้างคะนิสัยเขาเป็นยังไง
นิสัยเขาจริงๆแล้วอะค่ะ alert มาก
alert มาก
alert มากแต่ว่าจะขาดความมั่นใจนิดนึงเวลาเจอเนี่ยคนรุมเยอะๆหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะเจอคนแปลกหน้าใช่
เจอคนแปลกหน้า ขี้นอยอย่างนี
ใช่ขี้น้อยน้อยแบบตื่นเต้นแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าสนิทปุ๊บอะค่ะก็คือจะสามารถแบบสะกิดคาบของมาให
้ อ๋อมีความสามารถพิเศษด้วย
้ ชอบ มีความสามารถพิเศษสามารถแบบยิงปั้งตายแต่ตอนนี้ถ้าให้ทำก็คือคงไม่ทำตื่นเต้น
ไม่เอา
เคคอยไหนอ่ะหมอบเลยเหรอลูก
หมอบโชว์เลย
<laughs> บ้างไหมบ้างไหม
ปังค่ะ
บ้างโอ
ดู
้ยโอเค
โชว์เราได้เห็นปังจากเขา
เก่งจังเลยอ่ะ อุ้ยตายแล้วไม่เสียแรงเลยลูกเอ้ย <laughs> ระแวงระแวงระแวงเพื่อนโอ้
เอ้ยแฮนโอเค
ยอีกครั้งหนึ่ง ไม่ละไปละไปละหมดละหมดละจะหมอบละ
ไม่แล้วหมดแล้ว ประมาณนี
ประมาณนี้
ประมาณนี้้อันนี้คือเก่งที่สุดสำหรับเขาสำหรับใครที่อยากจะมาดื่มกาแฟและพาสัตว์เลี้ยงของเรามาที่เนี่ยสามารถมาได้บริเวณไหนคะร้าน Hacking Coffee Roaster ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ตั้งอยู่ที่ลาดพร้าววังหิน 63 ค่ะเลี้ยวเข้าซอยมา 10 เมตรขวามือเรามีลานจอดรถเยอะมากได้ 50 คัน
เยอะมาก ค่ะ
ไม่ต้องห่วงค่ะ
ค่ะถ้าอยากเจอชิจังก็มาช่วงเย็นๆนะคะก็จะได้เจอกันนะคะ request ได้หรือว่าสำหรับใครที่พาสัตว์เลี้ยงมาเยอะแนะนำให้
ค่ะ
inbox มาหน่อยสามารถติดต่อ
ค่ะ ที่แฟนเพจได้เลยค่ะ
ทางไหนคะ
Facebook แฟนเพจค่ะ Hacking Coffee Roaster ค่ะ
โอเคค่ะก็มากันได้นะคะเพราะว่าที่นี่
ค่ะ
มีความเก๋พาสัตว์เลี้ยงมาได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
และนี่นะคะก็คือกาแฟที่จินจีสั่งนะคะเป็น Dirty Rum นั่นเองค่ะไม่เคยกิน Dirty ที่เป็นรัมปกติจะเป็นแบบช็อกโกแลตอะไรเงี้ย มันต้องแบบกินแล้วก็ดมก็จะได้กลิ่นอ่อนๆของเขาอยู่ในนั้นนะ อร่อย กินกาแฟก็ต้องกินขนม ช่วง Pet Influencer นะคะจันจิจะพาทุกคนไปพบกับเจ้า Goober นะคะ จากเพจ Goober แม่กับหมาพากันเที่ยวนะคะ ซึ่งเป็นสุนัขสายพันธุ์ Border Collie นั่นเองค่ะ เขาว่ากันว่าสุนัขสายพันธุ์นี้เป็นสุนัขสายพันธุ์ที่ฉลาดที่สุดในโลก เดี๋ยวไปเจอความน่ารักสดใสกับเขาได้เลยค่ะ เพราะจันจินัดเขาไว้ที่นี่แล้วค่ะ ไปเจอกับเขาได้เลยค่ะ
แฮชแท็กสุนัขพันธุ์ที่ฉลาดที่สุดในโลก ไปเลย ถ้าเกิดถามปุกกี้นะคะ ก็คือต้องยกให้ Border Collie เลยค่ะ
พี่ทำไมเราถึงทำเพจขึ้นมาคะมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
จริงๆ ตั้งใจจะแค่เก็บรูปลูก เวลาแบบพาเขาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเข้าใจ
ใช่
<laughs> ค่ะ
พอเอาไปเอามาคือเราอ่ะเป็นคนเที่ยวแบบชอบไปคาเฟ่อยู่แล้วเพราะว่า
อ๋อเป็นสายคาเฟ
ใช่คือเป็นติดกาแฟ
่
เอาเป็นคนติดกาแฟก็จะแบบหาคาเฟ่หาร้านอาหารไปอะไรเงี้ย4 ปีที่แล้วที่เริ่มเลี้ยงอ่ะก็คือจะไปไหนมาไหนคือโทรเช็คร้านแบบเฮ้ยแบบหายากมาก เราก็เลยคิดว่าเออไหนๆเราไปแล้ว เราก็เลยแบบเหมือนรีวิวเอาไว้แบบเผื่อคนที่มีหมาเขาอยากจะพาไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออจะได้ไม่ต้องแบบลำบากหา
อืม มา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 มีลูกบอลมะ
มานี่หน่อย มานี่หน่อย
นั่งก่อนนั่งลงโอเค คอยนะคอยนะลูกโอเคโอเคคอยนะเก่งมา
ใช
กน่ี่แล้วทำไมเราถึงเลิก Border Collie อะคะ
เพราะว่า พอเริ่มมีความคิดที่ว่าอยากจะหาน้องหมามาเลี้ยง แล้วก็แบบอยากได้ไซส์ที่แบบโอเคแบบกอดแบบกอดได้แบบมันๆแล้วก็เหมือนแบบพาไปไหนมาไหนได้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออไปให้สุดแล้วกันพันธุ์เนี้ยเขาบอกว่าฉลาดที่สุด ก็อยากจะรู้ว่าแบบเออไปให้สุดแล้วมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เราเป็นไงบ้างคะพอได้มาวันแรกเราแบบถูกใจใช่เลยหรือเปล่า
ได้มาวันแรก คือเขาค่อนข้างฝึกง่ายในเรื่องการเขาเรียกว่าการใช้ชีวิตในบ้าน
ค่ะ
ใช่ แต่ออกมาข้างนอกนี่คือแบบดีดเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
อืมเจอเพื่อนๆก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ ก็คือแบบจะต้องไปเล่นตลอดเวลา
วีรกรรมอะไรแสบๆที่เราพาไปคาเฟ่หรืออะไรแล้วเขาทำ กูเบอร์อย่าทำอย่างนี้มีอะไรบ้างไหมคะ
คาเฟ่ที่แบบริมชายหาด เราก็แต่งตัวลูกไปสวยงามใส่เสื้อผ้ากะจะแบบเออไปถ่ายรูปแบบสวยๆ
อ่ะ
นี่เห็นทะเลทั้งๆที่เล่นมาแล้ว 3 วัน check out ออกจากโรงแรมเรียบร้อยไม่มีที่อาบน้ำแล้ว ถ่ายรูปก็ว่าถ่ายรูปวิ่งปูดลงทะเลไปเลย
ก็คือไม่ได้เตรียมพร้อมเลย
ลงทะเลไปเลย ไม่ได้เตรียมก็คือแบบกะจะไปแวะคาเฟ่อีก2ที่แล้วก็กลับกรุงเทพก็คือวิ่งลงไปเลย
คือเขา
แล้วคนที่คาเฟ่ก็แบบไปแล้ว
<laughs> นอกจากนี้นะคะเห็นเขาแบบร่าเริงแจ่มใสขนาดนี้แล้วความสามารถพิเศษของเขามีอะไรบ้างคะที่เราแบบว่าพร่ำสอนมาตลอด4 ปี
ไอ้นั่งชิดหมอบคอยอะไรเงี้ยก็คือปกติอยู่แล้วใช่ใช่แล้วมันก็มีแบบมีแกล้งตาย
basic เบเบ แห้งตายด้วย
แกล้งตายให้หมุนตัวมีเกาะไหล่แม่
อ่ะก็เลยแม่ตะกี้เห็นน่ารักมาก
อะไรอย่างเงี้ยใช่ อืม
เราฝึกเขาตั้งแต่แรกที่เราเอามาเลยปะคะ
ใช่ค่ะฝึกตั้งแต่แบบเอามาเลี้ยงตอนเขาแบบ2 เดือนนิดๆใช่แล้วก็พอเลี้ยงมาได้แบบ3
อืม
วันอ่ะก็คือเริ่มฝึกแล้วฝึกคำสั่งนู่นนี่อะไรเงี้ยก็คือฝึกเองดูคลิปแบบดูคลิปตามที่เขาฝึกหมาแบบที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเลี้ยงพันธุ์เนี้ยก็เลยแบบเอ้ยฉันต้อง
อ่า ค่ะ
<laughs> ฝึก มันคือเป็นพันธุ์ที่สอนง่ายแต่ว่าเขาจะมีความคิดที่แบบเหมือนคิดได้แล้วก็เหมือนรู้ทันคนใช่เพราะฉะนั้นเวลาสอนนะคะ
อืม รู้ทันคนด้วย
ใช่รู้ทันคนว่าแบบเออแบบจะต้องอะไรยังไงเวลาสอนเนี่ยเราก็คือเหมือนแบบเหมือนต้องเป๊ะมากในการใช้คำสั่งฝึกนั่งอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขาหมอบลงไปเราจะต้องไม่ให้ขนม
ค่ะ ถูกต้อง
เราจะต้องให้ในสิ่งที่เขาทำถูกเป๊ะเท่านั้น
อยากจะให้ฝากช่องทางติดตาม Goober หน่อย
Goober จะมีเพจนะคะ Goober แม่กับหมาพากันเที่ยว แต่จริงๆ active มากบน INSTAGRAM มากกว่า
อ๋อ Instagram
ใช่ Instagram จะเป็น goober_ig ค่ะ ก็คือจะเป็นแบบคาเฟ่แล้วก็ที่เที่ยวรัวๆ ทุกวันใช่
ทุกวันเพราะแม่
ทุกวัน
love คาเฟ่มากโอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ปุ๊กนะคะแล้วก็ Goober มากๆค่ะเดี๋ยวให้ไปกินขนมนะคะโอเคไหมคะ แล้ววันนี้นะคะ Pet Lover by Jerhigh ก็มีนี่มาฝากเลยค่ะ Jerhigh More นะคะเป็น chicken liver กับ Jerhigh More grain free นะคะให้น้องกูเบอร์ไปทานนะคะนี่เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กูเบอร์ กูเบอร์
กินไหมครับ กินนะขอบคุณครับอ๋อขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
ครับ
เก่งมาก ใครเห็นเจ้ากูเบอร์แล้วอยากได้ Border Collie ไปเลี้ยงสักตัวหนึ่งจริงๆมีนี่มาฝากเลยค่ะกับบ้านคัดสรรค่ะเป็นบ้านคัดสรรที่มี Border Collie บอกเลยนะคะว่าสายเลือดแชมป์ด้วยเดี๋ยวไปดูความน่ารักสดใสความฉลาดของเจ้า Border Collie ให้มากขึ้นค่ะในช่วง Top Dog Cat ค่ะ
น้องที่อยู่ข้างๆเนี่ยครับ ชื่อน้องฟิลลี่ครับเป็นสายพันธุ์ Border Collie ครับอายุ 3 ปีครับน้องฟิลลี่ก็คือได้รางวัล เป็น Thailand Champion ครับแล้วก็ได้รางวัลตอนเด็กนะครับ Best Baby in Show ครับหลายรางวัลแล้วก็มี Best Puppy in Show ด้วยครับหลายรางวัลแล้วก็ น้องเนี่ยครับเป็นลูกของแชมป์โลกปี 2019 ครับ รางวัลที่ภูมิใจที่สุดนะครับคือ Best Puppy in Show ครับที่เมืองเซี่ยงไฮ้นะครับประเทศจีนงานนั้นเป็นงาน World Dog Show ครับ 2019 Best Puppy in Show ก็คือเป็น puppy ที่ดีที่สุดในงานนะครับงานนั้นมี puppy ประมาณ 600-700 ตัวเลยครับจุดเด่นน้องฟิลลี่นะครับก็คือการเคลื่อนที่ครับเขาเคลื่อนเป็นน้องหมาที่เคลื่อนที่ได้ถูกต้องตาม standard ของ Border Collie แล้วก็เคลื่อนที่ได้ค่อนข้าง smooth แล้วก็การก้าวเท้าของเขาครับก้าวสุดแล้วก็ถีบสุดนะครับอันนี้เป็นข้อดีของเขาที่ทำให้มัดใจกรรมการได้ครับ น้องหมาสุนัขพันธุ์ Border Collie นะครับ นิสัยของเขาเองคือเขาหนึ่งเขาจะเป็นหมาที่ฉลาดที่สุดในโลกเนาะแล้วก็มีนิสัยตื่นตัวขี้เล่นแล้วก็มีการเรียนรู้ที่ไวกว่าสุนัขพันธุ์อื่นเยอะมากครับน้องฟิลลี่เป็นน้องหมาสายพันธุ์ประกวดเนาะการฝึกนั่งหมอบคอยเราก็จะไม่ได้ฝึกครับทีเนี้ยก็คือว่าเราจะฝึกให้สมาธิซึ่งน้องฟิลลี่ก็มีสมาธิที่ดีนะครับในสนามประกวดก็เลยง่ายต่อการฝึกมากขึ้นนะครับ น้อง Border Collie นะครับเป็นสุนัขไซส์กลางนะครับความสูงเพศผู้นะครับ 19-22 นิ้วสำหรับเพศเมียนะครับจะอยู่ที่ 18-21 นิ้วครับในส่วนของกะโหลกนะครับจะต้องมีขนาดที่ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปเช่นเดียวกับกระบอกปากครับจะต้องไม่แหลมแล้วก็ไม่ทู่จนเกินไป ส่วนจมูกนะครับจะต้องมีสีที่เป็นสีเดียวกับสีขนสีของจมูกอะครับควรจะต้องเป็นสีที่เป็นสีเดียวกันหมดไม่ได้เป็นลายกระตานะครับจะต้องเป็นรูปเนี่ยต้องเป็นรูปแอลมอนด์นะครับ แล้วก็สีตาเนี่ยจะมีตั้งแต่ดำเป็นน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนไปจนถึงสีเหลืองเลยครับส่วนหูจะต้องตั้งขึ้นหน่อยพับลงมาส่วนปลายเล็กน้อยครับส่วนของอุ้งเท้านะครับไซส์ที่กำลังพอดีนะครับไม่เล็กจนเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปจนทำให้รู้สึกว่าการเคลื่อนที่นั้นมันหนักส่วนช่วงคอจะต้องไม่สั้นเกินไปแล้วก็ไม่ยาวเกินไปนะครับ ไหล่แล้วก็เส้นหลังจะต้องตรงเนี่ยครับ แล้วก็มุมขาหลัง แล้วก็ส่วนของหางจะต้องแบบไม่ชี้ตั้งถ้าเป็นตัวผู้จะต้องมีอัณฑะ2ใบส่วนขนน้องหมา Border Collie นะครับจะเป็นขน2ชั้น ถ้าเป็นสายประกวดก็จะเป็นขนยาวแต่ถ้าเกิดสายเป็นสายใช้งานก็จะเป็นขนสั้น แล้วก็ส่วนสีขนเนี่ยครับจะมีตั้งแต่สีดำสีน้ำตาลแล้วเป็นสี merle มีสี sable มีหลายสีมากเลยครับแต่ว่าอันนี้คือที่พูดไปก็คือเป็นสีหลักๆ การเตรียมตัวก่อนงานประกวดนะครับน้องฟิลลี่ก็จะมีการออกกำลังกายการฝึกสมาธิออกกำลังกายนี่ก็คือต้องเช้าเย็นนะครับแล้วก็ฝึกอย่างน้อย 4-5 วันต่อสัปดาห์ครับแล้วก็มีการทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็มีการเสริมวิตามินมีการอาบน้ำตัดขนการ train นะครับก็ต้อง train ตั้งแต่1ก็คือทางด้านจิตใจก็คือการพาเข้าสังคมการเดินออกไปเจอน้องหมาตัวอื่นที่นอกเหนือจากน้องหมาในฟาร์มอย่างเงี้ยครับ คนที่จะเลี้ยง Border Collie นะครับ หนึ่งผมคิดว่าจะต้องมีเวลาเหมือนคล้ายๆเหมือนสุนัขพันธุ์อื่นเลยนะครับแล้วก็2ก็คือว่ามีความกระตือรือร้นอยากเรียนรู้ไปกับน้องสุนัขมีความอยากจะฝึกน้องหมาอย่างเงี้ยครับเลี้ยง Border Collie ก็จะสบายมากแนะนำสำหรับผู้ที่อยากนำน้องหมาสุนัข Border ไปประกวดนะครับก็คือต้องหาสุนัขพันธุ์ Border Collie ที่เป็นสายประกวดแท้ๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นสายใช้งานเนี่ยจะเหมาะสำหรับการดูแลสัตว์ในกรมแบบปศุสัตว์ในฟาร์มมากกว่าแต่ถ้าเกิดสายประกวดเนี่ยถ้าวิ่งอะไรก็จะมีความสง่าความสวยงามมากกว่านะครับพลังงานก็จะน้อยกว่าง่ายต่อการฝึกแล้วก็การดูแลมากกว่านะครับขนก็จะยาวสวยกว่าคือเราต้องดูพ่อแม่ก่อนเป็นหลักนะครับถ้าเกิดพ่อแม่เป็นสายประกวดเนี่ยลูกโอกาสก็จะเป็นสายประกวดมากกว่าแต่ถ้าเกิดสมมติว่าพ่อแม่เป็นสายใช้งานเนี่ยขนก็จะสั้นเตียนติดตัวแล้วก็แบบว่าการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวก็จะไม่เหมือนกับสุนัขพันธุ์ประกวดครับก็จะสามารถเห็นได้ตั้งแต่เด็กๆเลย ช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็นเอาไปเลี้ยงเล่นหรือเอาไปประกวดทางเรายินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาอยู่แล้วครับ ติดต่อได้ที่Facebook นะครับบ้านหมาคัดสรรหรือว่า Kudson House นะครับ IG นะครับ Kudson House Official ครับ
ช่วง Vet Talk นะคะจินจิจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับโรงพยาบาลสัตว์ที่นี่เลยค่ะ Crystal Pet นั่นเองค่ะที่นี่นะคะ ครบครันในเรื่องการรักษานะคะ แล้วก็เครื่องมือที่เทคโนโลยีทันสมัยมากๆเลยค่ะ บอกเลยนะคะ ว่าที่นี่การฆ่าเชื้อดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจินจิจะส่งคุณหมอพลอยจากโครงการหมอหมาใจหล่อส่งต่อความรักให้หมาจรกันค่ะ ในช่วง Vet Talk ค่ะ
สวัสดีค่ะพลอยนะคะ จากมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นผู้เข้าร่วมโครงการหมอหมาใจหล่อส่งต่อความรักให้หมาจรซีซั่นที่ 4 วันนี้นะคะพลอยจะพามาพบกับโรงพยาบาลสัตว์คริสตัลเพชรโรงพยาบาลสัตว์ที่ครบครันทุกการรักษา และยังเปิด 24 ชั่วโมงอีกด้วย วันนี้พลอยก็ได้นัดพี่หมอเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเดินชมโรงพยาบาลสัตว์แล้วก็พูดคุยกับพี่หมอกันเลยดีกว่าค่ะ ตามพลอยกันมาเลย คุณหมอคะที่นี่มี concept การรักษาของโรงพยาบาลยังไงบ้างคะ
ที่นี่คือเน้นการวินิจฉัยที่ถูกต้องครับผม ถ้าสมมติการวินิจฉัยถูกต้อง การรักษาก็ย่อมถูกต้องการวินิจฉัยถูกต้อง คุณก็สามารถเปิด Google รักษาได้ถูกต้องเช่นกันครับ ที่เราเน้นเนี่ยครับคือความสะอาด คือความปลอดภัยของในอากาศนะครับ เพราะจริงๆถ้าเกิดใครติดตามตั้งแต่โรงพยาบาลเก่าจนโรงพยาบาลปัจจุบันเนี่ย ก็คือเราจะมีระบบฟอกอากาศในโรงพยาบาลอยู่แล้วโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเราจะมีแสง UV ที่ฆ่าเชื้อในท่อทางเดินอากาศทุกอันหมดเลย ทุกอณูนะครับ แล้วก็จะมีแสง UV ที่ฆ่าเชื้อทุกห้องตรวจอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคือตรงนี้คือเราจะมั่นใจว่าโรงพยาบาลนี้ค่อนข้างปลอดภัยในเรื่องของการที่จะติดเชื้อ เพราะฉะนั้นใครที่มาโรงพยาบาลนี้สังเกตว่าไม่รู้สึกเลยว่าอากาศมันมีกลิ่นที่นี่จะไม่มีกลิ่นครับผม ห้องตรวจที่นี่จะคล้ายๆกันหมดนะครับ ก็คือที่นี่คือเราจะเป็นลักษณะห้องตรวจที่ค่อนข้างใหญ่ครับ โต๊ะเราก็จะมีตัวดูดอากาศทุกห้องนะครับ ประมาณนั้น เวลาที่สมมติว่าเราเป็นระบบปิดหมด เวลาที่สมมติว่ามีการติดเชื้อเข้ามาในห้องอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะปิดห้องแล้วก็ใช้ระบบดูดอากาศเนี่ยดึงอากาศขึ้นไปทิ้งข้างนอกตึก แต่ก่อนที่จะทิ้งข้างนอกตึกเราจะมี UV ฆ่าเชื้อก่อนอีกรอบหนึ่งก่อนที่อากาศจะออกนอกตึก แล้วก็เวลาที่กลางคืนหรือเวลาที่เราไม่ใช้ห้อง เราจะมีไฟ UV อันบนตัวนี้ครับที่เปิดนะครับ แล้วก็ในห้องทุกห้องก็คือในระบบแอร์ทั้งหมดที่เป็นตัว Return Air นะครับตัว Return Air ก็คือแบบนี้นะครับ ทุกอันนะครับก็จะเป็นใส่ UV ข้างในหมด รวมถึงที่มีพวก
อืม
carbon filter เพราะฉะนั้นคือจะค่อนข้างไม่มีกลิ่นและก็สะอาดฆ่าเชื้อตลอดเวลา
อืม
พนักงานโรงพยาบาลเนี่ยยังแทบมีคนติดเชื้อไม่ถึง 10% ครับ และถ้าติดเชื้อคือติดเชื้อด้านนอก แล้วก็ยังไม่เคยมีใครติดเชื้อโควิดที่นี่ครับ ครับผม
อืม
อันนี้เป็นขั้นตอนเตรียมการผ่าตัดนะครับ ในห้องผ่าตัดเนี่ยรู้ไหมว่าทำไมถึงต้องใช้ความเย็นจัด
ไม่รู้ทำไมคะคุณหมอ
สมมติว่าในห้องผ่าตัดหรือในโรงพยาบาลตัวนี้ครับประมาณ 20 องศา 21 องศา เพราะว่าอุณหภูมิพวกนี้จะมีผลต่อในเรื่องของความชื้นในอากาศ เพราะฉะนั้นคือถ้าสมมติว่าความชื้นที่เราอยากได้คือ
อ๋อ
40 50 60%
ค่ะ
ตรงนี้เชื้อโรคจะน้อยที่สุด
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยู่ข้างนอกใช่ไหมครับอุณหภูมิข้างนอกอย่างสมมติ 35 องศาความชื้น 90% อย่างเงี้ย
ค่ะ
เชื้อโรคมหาศาล
อื
แต่ถ้าเราอยู่ในห้องนี้ความเย็นอย่างเงี้ย
ม
ไม่ว่าเป็นเชื้อราอะไรแบคทีเรียไวรัสหรือแม้กระทั่งในกลุ่มของ ขี้เรื้อนเห็บหมัดเงี้ยก็ไม่มี มันจะน้อยลงมากๆครับเพราะฉะนั้นการเปิดแอร์เย็นพวกนี้มันถึงทำให้ทุกอย่างทำงานได้ดีแล้วก็ปลอดเชื้อมากขึ้นด้วยความชื้น
อืม ค่ะแล้วก็มีแผ่นความร้อนเอาไว้ save ตัวสัตว์ด้วยใช่ไหมคะระหว่างผ่า
ใช่ครับครับผม
แล้ววันนี้นะคะจินจิก็พาทุกคนมาเช็คอินที่ร้านกาแฟที่เป็น Pet Friendly อย่าง Hacking Coffee Roaster นะคะ ถ้าใครได้พาสัตว์เลี้ยงมาก็ดูแลความสะอาดดีๆแล้วกันนะคะ นอกจากนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของ Border Collie ทุกคนจะชอบนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาของ Pet Lover by Jerhigh แล้วนะคะ ฝากติดตามทุกช่องทางนะคะ INSTAGRAM Facebook หรือว่าทาง YouTube นะคะ วันนี้เจนจิ กิสโม และก็โทนี่ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Do ah ooh ah ooh ah yeah. Do ah ooh ah ooh. Do ah ooh ah ooh ah yeah. Do ah ooh ah ooh. Do ah ooh ah ooh ah yeah. Do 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 do. Do ah ooh ah ooh ah yeah.